สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Car Believer Channel นะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาพบกับรถ SUV รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ จากค่าย MG นะฮะ นี่ก็คือตัว MG S ห้า EV นั่นหมายถึงว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รูปแบบของตัวรถนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ภายนอกภายในน่าสนใจมาก เนื่องจากว่าตัวนี้มีการออกแบบใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานใหม่ เรื่องของระบบขับเคลื่อนใหม่ และอีกหลาย ๆ อย่างนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้เป็น global design ออกแบบมาเพื่อใช้ในนะระดับโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเอเชียเองนะครับ รวมทั้งนะครับในยุโรปด้วยนะครับ ในเมืองไทยนะครับมีการเปิดตัวถือว่าเป็นที่สองของโลกนะครับ ที่หนึ่งอาจจะเป็นเปิดตัวที่ประเทศจีนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ประเทศไทยนะครับเป็นการเปิดตัวอันดับที่สองนะครับ ต่อไปก็คงจะมีการเปิดตัวในยุโรปอีกทีหนึ่ง วันนี้นะครับเราจะมาทำการ สัมผัสนะทั้งภายนอกภายในนะที่สำคัญครับ เรายังได้มีโอกาสนะครับได้ลองขับกันเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับ MG S ห้า EV คันนี้นะฮะ ไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ
I see what he loves about you. You're so perfect. Hope you know that you got everything. I messed up and I'm haunted. And if I'm being honest, I try to make it all stop. Say I'm okay, but I'm not. No, I can't help it. I'm so jealous of you taking that.
MG S ห้า EV นะครับ ถ้าเกิดเรามองกันแล้วนะครับมองผิวเผินแล้วแน่นอนแค่เป็น SUV ไซส์ที่ไม่ได้ใหญ่มากนัก นะครับ แต่ว่าในส่วนของรูปแบบของการออกแบบนะ จริงๆแล้วเนี่ยแพลตฟอร์มนะครับ ก็จะใช้แพลตฟอร์มนะ การออกแบบการดีไซน์แพลตฟอร์มนะครับ เหมือนกับตัว เอ็ม จี สี่ Electric นะครับ ที่ผมเชื่อว่าหลายท่านคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับ เพียงแต่ว่าในในแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับ มีการขยายนะในส่วนของอะไรฮะมิตินะเพิ่มมากยิ่งขึ้นเพื่ออะไรฮะเพื่อให้มันรองรับในส่วนของภายในนะครับภายนอกที่มันเป็นรูปแบบของรถ SUV มากกว่าในตัว เอ็ม จี สี่ จะมากกว่าเล็กน้อยนะครับ การออกแบบด้านหน้านะครับ ก็แน่นอนครับบ่งบอกอยู่แล้วว่าเป็นตัว EV นะครับเป็นตัวไฟฟ้านะครับ สไตล์การออกแบบหรือว่ารูปลักษณ์หน้าตาเป็นเอกลักษณ์ของ MG นะฮะไฟก็เป็น แอล อี ดี นะครับทั้งหน้าและหลังมีช่องเพื่ออะไรรับลมนะอาจจะระบายในส่วนของโมดูลต่างๆ หรือว่าพวกมอเตอร์นะฮะตัวนี้นะครับเป็นมอเตอร์ขับเคลื่อนล้อหลังหน้า พิเศษนะครับ เนื่องจากว่าหลายๆส่วนนะฮะที่ที่เรา มีโอกาสได้สัมผัสกันนะไม่ว่าเป็นรถ SUV หรือว่ารถไฟฟ้ารถยนต์ไฟฟ้าหลายๆรุ่นนะครับออกมาเป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้านะฮะแต่ว่าตัวนี้นะครับออกแบบมาเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังนะครับโดยในรุ่นนี้นะครับยังสามารถแบ่งออกได้เป็นในรุ่นรองท็อปนะครับเป็นรุ่น X ส่วนตัวท็อปสุดนะครับเป็นนะรุ่น V นะ สิ่งที่มีความแตกต่าง กันก็คงเป็นในเรื่องของออปชันต่างๆเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ที่เห็นได้อย่างชัดเจนที่สุดก็เป็นเรื่องของ แพ็คแบตเตอรี่นะครับแล้วก็มอเตอร์ นะความแรงนะปกติแน่นอนครับตัวท็อปสุดแรงสุดนะครับแล้วก็ระยะทางวิ่งได้ไกลสุดนะจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราจะไปไล่ชมกันทีละจุดทีละจุดนะครับน่าสนใจอย่างไรครับเชิญครับ
I see what he loves about you. You're so perfect. Hope you know that you got everything. I.
ด้านข้างการออกแบบแน่นอนครับในสไตล์ของรถ SUV นะครับตัวนี้อย่างที่บอกไปขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ ให้ล้อมาขนาด สิบแปด นิ้วนะรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น X นะฮะกับรุ่น V ตัวท็อปสุดนะครับอย่างที่บอกไปนะฮะ จะใช้ล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะตัวนี้ให้ยางนะครับให้ยาง Bridgestone Turanza หก Elite นะครับก็เป็นยางสำหรับ รถ อี วี โดยเฉพาะนะครับขนาด สองหนึ่งห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบแปด เนาะตัวนี้นะก็ถือว่านะเป็นยางที่ในเรื่องของ performance ตัวท็อปแล้วนะครับนะฮะ ส่วนเบรกนะส่วนเบรกเนี่ยโดยโดยรวมนะฮะระบบโดยรวมไม่จะเป็นเรื่องของระบบควบคุมต่างๆเขาเรียกว่าเป็นแบบ one box เพราะฉะนั้นเรื่องการควบคุมนะการ ให้กระจายแรงเบรกนะครับรวมทั้งนะครับระบบต่างๆนะที่เน้นในเรื่องความปลอดภัยเนี่ยนะครับจะเป็นแบบ one box นะฮะควบคุมโดยกล่องควบคุมกล่องเดียวนะครับ นะจากค่าย Continental นะตัวนี้ก็ถือว่า ตัวนี้มีชื่อเสียงพอสมควรนะครับแต่ว่านะครับตัวเบรกจริงๆนะครับเป็นของ เอ พี Racing นะให้มาเป็นของ เอ พี Racing เลยนะครับมีประสิทธิภาพในเรื่องการเบรกนะการระบายความร้อนที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็นะฮะอย่างที่บอกไปยางของ Bridgestone นะตัวไฟฟ้าด้วยนะครับทีนี้มาดูนะในส่วนด้านข้างนะครับการออกแบบนะมีเรื่องของอะไรฮะคิ้วนะด้านข้างซึ่งตัดกับสีเทาดำนะครับของตัวรถได้เป็นอย่างดีนะครับกล้องรอบคันนะครับเป็น Around View Monitor ซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าเอ่อมันจะเป็นระบบ Full เอช ดี แล้วเป็น เอช ดี แล้วนะครับซึ่งก็จะให้ภาพนะที่ไปแสดงผลในหน้าจอนะครับคมชัดมากยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็ในส่วนของหลังคาเองนะครับเป็น Economic Glass Roof นะ เป็นแบบ Glass Roof แบบยาวนะนะถ้านั่งภายในจะเห็นชัดเจนกว่านี้นะครับแล้วก็มีในส่วนของแหลกหลังคาเนี่ยนะครับไม่ได้ติดเอาไว้สวยๆเท่ๆนะครับติดเอาไว้ใช้งานได้จริงนะครับก็อาจจะต้อง เอ่อซื้อประเภทแหลกนะเกาะเพิ่มอีกนิดนึงนะสามารถรับน้ำหนักได้ถึง เจ็ดสิบห้า กิโลทีเดียวนะตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับ นะในการออกแบบด้านหลังนะครับก็มีเซ็นเซอร์นะครับช่วยในเรื่องความปลอดภัยนะครับมี กันชนนะครับที่ออกแบบมาให้ดูสวยงามเป็นสปอร์ตนะครับแล้วก็แน่นอนครับตัวนี้นะครับไฟเบรกดวงที่สามนะครับแล้วก็ไฟท้ายเองเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับแล้วก็รวมถึงสปอยเลอร์เนี่ยก็เพิ่มความสปอร์ตนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของอะไรฮะอากาศพลศาสตร์ด้วยเนาะตัวนี้นะครับ ให้มาเป็นพิเศษก็คือเรื่องของประตูไฟฟ้านะครับโดยมีระบบที่เขาเรียกว่า Kick Activate หรือว่า Kick Sensor นะครับเดี๋ยวลองเปิดดูแล้วกันนะครับปึ๊บ Kick Sensor เนี่ยฮะใช้งานง่ายนะครับ แต่อย่าลืมนะครับต้องถือกุญแจไว้ในมือด้วยนะฮะนี่ก็คือลักษณะของกุญแจนะครับก็เล็กกระทัดรัดนะครับอาจไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเราพกพาสะดวกทีเดียวนะครับก็สามารถบังคับควบคุมได้ด้วยที่รีโมทนะครับส่วนการปิดนะครับแน่นอนครับเราก็อาจจะต้องนะเตะปิดนิดนึงนะครับ นะ นะครับก็สามารถใช้งานง่ายนะครับหรือใครไม่สะดวกนะ Kick Activate แล้วก็มีในส่วนของตัวเปิดปิดประตูได้ที่นะรีโมทด้วยนะครับลองกดนะ นะฮะ ก็ใช้งานง่ายนะครับเปิดปิดก็ได้ที่รีโมทนะครับหรือว่าจะปิดที่นี่ก็ได้ นะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ไม่ยากนะฮะใช้งานง่ายจริง นะ จริงๆห้องเครื่องนะครับของรถยนต์ประเภทไฟฟ้าเองนะก็ไม่ได้เห็นอะไรมากมายนักจะว่าห้องเครื่องไม่ได้เป็นห้องมอเตอร์นะครับรวมทั้งโมดูลนะการควบคุมต่างๆเองก็ไม่ได้เเห็นอะไรมากมายนะฮะแต่ว่านะครับในส่วนของ มอเตอร์ในตัว X ที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่เนี่ยนะครับเป็น parallel motor นะ synchronous motor นะฮะจะให้กำลังอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับ รวมทั้งแบตเตอรี่เองนะครับอยู่ที่ ห้าสิบกิโลวัตต์ hour นะฮะเพราะฉะนั้นนะความระยะทางที่มันวิ่งได้นะครับมันก็จะได้ประมาณสักสี่ร้อยสิบหกกิโลเมตร เนาะก็ถือว่าเพียงพอการใช้งานแล้วล่ะนะครับแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่ามันยังไม่เพียงพออยากได้ความแรงเพิ่มขึ้นอยากได้ระยะทางเพิ่มขึ้นก็ หันมาเล่นตัว long range หรือว่าตัวตัว V นะครับก็จะได้แบตเตอรี่ความจุเพิ่มขึ้นนะครับที่หกสิบสี่กิโลวัตต์ hour นะแล้วก็มอเตอร์เนี่ยนะครับแรงมากกว่านะครับโดยมอเตอร์ก็มีพลังนะสูงถึงสองร้อยสี่สิบห้าแรงม้าทีเดียวนะครับแล้วก็ยังให้ในส่วนของระยะทางนะครับที่วิ่งไกลถึงห้าร้อยห้าสิบกิโล นะครับซึ่งตัวนี้แน่นอนครับมันก็ต้องอยู่ที่ว่าการใช้งานของคุณนะจะต้องใช้ลักษณะไหนแบบไหนนะครับแล้วก็ความแรงต้องการขนาดไหนนะครับก็บอกว่าในตัวท็อปสุดเนี่ยฮะความเร็วสูงสุดอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยนะครับใช้เวลาเพียงแค่หกวินาทีเท่านั้นเองนะ หกจุดหนึ่ง วินาทีเท่านั้นเอง นะครับก็ อยู่ที่การใช้งานของเรานะครับ แล้วก็ลักษณะนะตัวตนที่แท้จริงของเราเป็นยังไง ชอบความสปอร์ตหรือว่าโอเคการใช้งานทั่วๆไปนะฮะตัวนี้ก็ถือว่า นะเดี๋ยวเราไปลองขับกันอีกทีนึงว่ามันจะตอบสนองอัตราเร่งหรือว่าไปลองสัมผัสภายในพูดคุยกันไปด้วยนะครับ แล้วก็ดูเรื่องของการทดลองขับเล็กๆน้อยๆกันไปด้วยนะครับ
Messed up and I'm haunted. And if I'm being honest, I try to make it all stop. Say I'm okay, but I'm not. No, I can't help it. I'm so jealous of you taking that place in his heart. It should be me, but it's not. Wish I could care less, but I'm so jealous of you. Fighting, but no matter what I do.
โอเคครับ ตอนนี้อยู่ในเอ่อ เอ็ม จี นะครับ เอส ห้า อี วี นะ MG S ห้า EV นะครับ ก็ลองขับเล็กๆน้อยๆนะฮะ ก็ ก็ เอ่อ เกียร์นะครับ เป็นเกียร์แบบแบบแบบบิดนะ ตัวนี้ก็ใช้งานง่ายนะฮะ ในส่วนของภายในเองนะครับ ก็มีจอนะ สิบสองจุดแปด นิ้วนะตัว ที เอฟ ที ตัวนี้นะครับ หน้าจอเป็นแบบ เอช ดี แล้วนะ ดูค่อนข้างชัดเจนนะครับ บอกว่าชัดกว่า เจ้าตัว เอ็ม จี สี่ อี วี อีกนะ นะ แล้วก็เรื่องของ เอ่อระบบต่างๆเนี่ยนะครับเอ่อระบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบ Curse นะครับ Curse ก็คือเรื่องของการเจนไฟเนาะ มีถึง สี่ ระดับด้วยกันนะ โอ้โห นะครับ ก็ นะ มาลองในส่วนของช่วงล่างด้วยก็เป็นด้านหน้าเป็น MacPherson Strut นะครับ ส่วนด้านท้ายเองก็เป็น five link นะ five link นะ ผมว่าหลายๆคนอาจจะเคยได้ยิน Multi Link นะครับ จริงๆแล้วนะฮะ ไอ้ Multi Link อาจจะเป็น four link ก็ได้นะครับ จุดยึดหลายๆจุดนะฮะ five link ก็เพิ่มมาอีกจุดหนึ่งนะฮะ ก็เรียกเป็น five link นะ ตัวนี้นะครับ ค่อนข้างนุ่มนวลแหละเนาะ นุ่มนวลทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราลองขับกันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า จะมีเวลาอยู่กับรถสักเล็กๆน้อยๆครับ ตัวนี้เป็นแบบ first impression นะ ก็ขับกันไปนะครับ ในเส้นทางที่เป็นเส้นทางปิดเนาะนะ เพราะว่าในช่วงที่เราขับกันเนี่ยยังยังไม่ได้มีการเปิดตัวมีการเผยเผย อะไรฮะตัวนะของรถขึ้นมานะ พวงมาลัยไฟฟ้านะพวงมาลัยไฟฟ้าตัวนี้ก็สามารถปรับได้ถึงสาม สาม step เนาะก็เอาแบบสบายหรือว่า normal หรือว่าเป็นแบบสปอร์ตนี่ก็ยังสามารถปรับได้พวงมาลัยไฟฟ้าปรับได้อยู่แล้วนะฮะเบาะนั่งปรับด้วยไฟฟ้านะครับคู่หน้านะฮะคู่หน้านะครับ ไม่มีเบาะนวดเนาะ <laughs> นะครับแต่ว่านะฮะตัวพวงมาลัยเนี่ยนะปรับแบบเป็นนวดนะครับสี่ทิศทางนะปกติทั่วๆไปนะครับ มี wireless charger นะตอนนี้มี wireless charger แล้วนะครับ รวมทั้งเรื่องของ เอ่อสิ่งที่เขาบอกว่าในตัวนี้น่าสนใจอย่างก็คือเรื่องการออกแบบการดีไซน์นะ คือวัสดุเนี่ยเป็นแบบ soft touch หลายๆส่วนเนาะโดยเฉพาะด้านหน้านะด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนะรวมทั้งด้านหลังบางส่วนก็เป็นวัสดุแบบ soft soft touch นะครับซึ่งจะช่วยให้อะไรฮะพื้นผิวสัมผัสนะมีความนุ่มนวลนะเบาะนั่งใหม่นะฮะในตัวที่นะในตัวที่เอ่ออะไรฮะเบาะนั่งในพื้นผิวสัมผัสค่อนข้างค่อนข้างดีนะ เบาะนั่งเป็นหนัง กึ่งสังเคราะห์นะฮะอ่าแล้วก็ถ้าเป็นในตัวท็อปหรือว่าตัว V เนี่ยเขาบอกว่าจะมีการเจาะรูเพื่อ ระบายอากาศนะจริงตัวนี้ก็น่าจะให้มาอีกสักหน่อยนะให้มาเพิ่มอีกสักนิดนึงนะครับก็จะได้เอ่ออะไรฮะจริงๆมันก็ ก็เอ่อไม่ได้แบบยากเย็นอะไรนักเนาะนะตัวนี้แต่ว่าพวงมาลัยค่อนข้างกระชับดีนะนะค่อนข้างกระชับดี นะครับเอ่ออัตราเร่งอาจจะไม่ได้ลองกันมากมายนักเดี๋ยวมีช่วงจังหวะเวลาก็ลองนิดนึง อ๋อ นะครับ เป็นเอ่อตัว เขาเรียกว่าเป็นมอเตอร์ตัวต่ำนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้า เนาะก็ไม่ได้ปรูดปราดอะไรมากมายนักนะครับไม่เหมือนตัว V ตัว V เนี่ยสองร้อยสี่สิบห้าแรงม้าแน่นอนฮะ นะอัตราเร่งก็คงจะดีกว่านี้แต่ว่าผมถือว่าพอใจแล้วฮะสำหรับคนใช้งานทั่วๆไปนะถ้าเป็นในรุ่นที่มันแรงเกินไปเนี่ยนะหลายคนเผลอๆกด นะก็มีสิทธิ์ที่จะ อาจจะต้องสร้างความคุ้นเคยสร้างความชินหน่อยในเรื่องของเรื่องของกำลังเรื่องของเครื่องยนต์นะครับแต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าก็ตอบสนองในเรื่องของการเข้าโค้งต่างๆนะครับการ เนาะช่วงล่างกระชับซับแรงกระแทกอย่างที่ผมพูดค้างไว้นิดนึงนะในส่วนเขาบอกว่าด้านหลังเนี่ยถือว่าเป็นพระเอกเลยทีเดียวนะเพราะว่าหนึ่งก็คือเรื่องระบบ ช่วงล่างแบบ ไฟว์ Link เองก็จะช่วยซับในเรื่องของแรงกระแทกซึ่งมันซับได้ไม่ใช่เฉพาะขึ้นลงอย่างเดียวเนาะซับแบบแนวเยื้องนะมันก็มีหลายๆส่วนนะครับทำให้ ด้านหลังเนี่ยค่อนข้างนุ่มนวลนะและตัวนี้สิ่งที่สำคัญอีกอย่างก็คือเรื่องของการออกแบบ วาง วางแบตเตอรี่นะครับจุดวางแบตเตอรี่แบตเตอรี่เนี่ยนะครับไม่ใช่ลิเธียมไอออนนะแต่ตัวนี้เขาเปลี่ยนมาเป็น เอ็น เอ็ม ซี แล้วนะครับซึ่ง เป็น เอ็น เอ็ม ซี ก็เป็นแบตเตอรี่แพ็คใหม่นะครับเขาบอกว่าอยู่ที่เราเลือกใช้ว่าเราจะเลือกใช้แบบไหนจะเลือกใช้แบบ ถ้าเกิดเราเน้นในเรื่องของ performance หรืออะไรเนี่ยเขาจะใช้ เอ็น เอ็ม ซี เพราะมันเป็นตัวใหม่นะตัวเก็บไฟนะความจุได้เยอะนะครับในขณะที่พื้นพื้นพื้นผิวหรือพื้นที่เนี่ยน้อยลงไปนะครับในตัวนี้นะครับใช้แบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี นะครับในแนวนอนนะในแนวนอน ความจุทั้งหมดอย่างที่บอกไปนะครับห้าสิบกิโลวัตต์ชั่วโมงนะห้าสิบกิโลวัตต์ hour เนี่ยแหละนะครับเป็นแบบแนวนอนนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการระบายอากาศนะครับในเรื่องการระบายความร้อนเป็นไปได้ค่อนข้างดีครับบอกนะ อ่า เนื่องจากว่าอะไรฮะเนื่องจากว่าตัวนี้มันไม่หนานะถ้าตั้งเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดตั้งเนี่ยนะจะทำให้แบตเตอรี่แพ็คแบตเตอรี่มันค่อนข้างสูงส่วนการวางแนวนอนวางเพียงสองชั้นมันจะมีเรื่องการระบายอากาศแล้วออกได้ทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะในขณะที่แบตเตอรี่เสื่อมนะพูดถึงไปไกลๆเลยฮะแบตเตอรี่เสื่อมเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของอะไรประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ยังคง ไม่เสื่อมสภาพมากมายนักนะเพราะว่ามันก็จะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีและอีกอย่างหนึ่งก็คือ จุดเด่นอีกอย่างก็คือเรื่องของอะไรพื้นที่ภายในเนาะพื้นที่ภายในเมื่อแพ็คแบตเตอรี่บางเพียงประมาณสิบเซนเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ headroom เนาะการจัดวางที่นั่งตำแหน่งที่นั่งของของอะไรฮะภายในเนี่ยนะเป็นไปได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ headroom การวางองศาของขา นะครับก็จะทำให้ นะก็จะทำให้อะไรฮะมันกว้างขวางมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็ ในขณะที่เข่าไม่ชันมากยิ่งขึ้นนะไม่ชันเท่าไหร่นักเนาะ เนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนดีของการใช้แบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี แล้วก็การวางแบบนอนนะครับซึ่งซึ่งในตัวนี้นะฮะก็ก็ แบตเตอรี่เนี่ยก็เป็นเหมือนกับตัว เอ็ม จี สี่ นะครับเป็นเหมือนกับ เอ็ม จี สี่ ก็คือใช้ชุดเดียวกันนี่แหละนะครับยกเว้นในตัวในตัว ในตัว V เนี่ยจะจะจะมีประสิทธิภาพสูงกว่าหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็ภายในก็โอเคนะการขับทั่วๆไปก็อาจจะยังไม่ได้ลองอะไรกันมากมายนักนะครับลองอัตราเร่งเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าพอใจนะครับ ก็บอกไม่น่าตาม อ่าแล้วดูเรื่องของ เอ่อระบบช่วงล่างนิดนึงระบบการสะเทือนนะฮะนะการการกระแทกนะครับ อืมก็ถือว่านุ่มนวลอยู่นะ
I see what he loves about you. You're so perfect. Hope you know that you got everything. I messed up and I'm haunted. And if I'm being honest, I try to make it all stop. Say I'm okay, but I'm not. No, I can't help it. I'm so jealous of you taking that place in his heart.
อันนี้ก็คือหน้าจอนะครับ สิบสองจุดแปด นิ้วนะก็มีเรื่องของโหมดการใช้งานเป็นเมนูภาษาไทยแล้วนะครับ มีโหมดนะก็มี เอ็ม จี Pilot นะครับ การขับขี่ผู้ช่วยเสียงนะครับ แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยต่างๆ เรื่องของการเซตระบบต่างๆนะครับ มีการเรื่องการชาร์จกลับนะตัวนี้สัมผัสค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็นะหน้าจอดูละเอียดคมชัดดีนะครับ ก็การชาร์จกลับนะครับ ก็สามารถอย่างที่บอกไปนะครับ ก็คือ Curse นะ ก็มีเรื่องของเอ่อชาร์จแบบต่ำนะครับ ก็ไม่มีการหน่วงในเรื่องของอะไรฮะ คันเร่งมากนักนะครับกับปานกลางสูงแล้วก็ปรับแบบอัตโนมัติ ปรับแบบอัตโนมัติก็จะช่วยในเรื่องของอะไรฮะให้มันเหมาะสมกับการใช้งานของเรานะครับ มาในส่วนของเรื่องการควบคุมนะครับมีเรื่องของ Auto Hold เป็น Auto Hold Brake นะครับ Auto Hold Vehicle นะโหมด One Pedal ก็สามารถปรับใช้ได้นะครับมี เอ เอส ซี Off นะครับตัวนี้ก็สามารถปิดปิดในส่วนของ อี เอส ซี ได้ด้วยนะ มีเรื่องของระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันหรือ เอช ดี ซี นะครับ Hill Descent Control เองก็มีให้ใช้นะครับปกติก็จะเจอกันในเฉพาะในในรถที่เป็นเอ่ออะไรฮะรถที่เป็นลุยๆหน่อยนะครับก็จะใช้ เอช ดี ซี ตัวตัวนี้ตัวนี้ก็เป็น SUV แล้วนะก็น่าจะมีให้นะครับ การขับขี่ไปแล้วนะครับผู้ช่วยเสียงเรื่องของฟังก์ชันนะการ พูดนะการโต้ตอบหรือว่ามีคีย์ลัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว ดี เอ็ม จี นะครับก็เสียงตอบรับความปลอดภัยต่างๆก็สามารถเซตค่าได้ถุงลมนิรภัยนะครับให้ทำงานนะครับการดับเครื่องยนต์ก็สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้เมื่ออยู่ในตำแหน่งเกียร์ P เท่านั้นนะก็ดับเครื่องยนต์ก็กดที่หน้าปัดได้นะครับก็ถือว่าเป็นการใช้งานที่ไม่ได้มีการซับซ้อนอะไรนะครับการใช้งานสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะครับเชื่อมต่อ Android Auto ได้อย่างแบบไร้สาย เนาะก็ถือว่าใช้งานง่ายนะครับ หลังจากที่เราได้นะทดลองขับกันไปเต็มที่เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของกำลังเองนะครับก็ถือว่าตัวนี้นะครับเป็นมอเตอร์ที่มันมีกำลังนะในระดับที่ค่อนข้างดีทีเดียวแหละนะฮะถึงแม้ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่นะฮะตัวมอเตอร์ตัวแรงสุดนะครับก็ สามารถทำอัตราเร่งได้ค่อนข้างดีนะครับนะตามสภาพเส้นทางที่เรามีโอกาสได้ลองขับกันเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับแล้วก็รูปแบบของรถน่าสนใจนะครับรวมทั้งสิ่งที่เขาบอกว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะครับก็คือเรื่องของ Life Warranty นะตัวนี้นะครับเขาบอกว่าในทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นตัว V นะไม่ว่าจะเป็นตัว V ตัวท็อปสุดนะครับตัวรองท็อปนะตัว X นะครับ Life Warranty นะครับที่ทำให้ผู้บริโภคนะครับมั่นใจในส่วนของคุณภาพนะฮะของสินค้าได้เป็นอย่างดีนะครับนี่เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับหลายๆท่านที่มองหารถ นะ SUV อี วี อยู่นะครับก็คง นำให้ทุกท่านได้สัมผัสกันเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับก่อนเปิดตัวจริงก่อนได้ลองกันเต็มๆจริงๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม Car Believer channel นะครับขอลาไปก่อนนะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ